J-Coffee ดียังไง J-Coffee ไม่ได้เป็นกาแฟธรรมดานะครับ บอกเลยว่า J-Coffee เนี่ยเป็นกาแฟที่อุดมด้วยคุณประโยชน์มากมาย อันแรกเลยครับ แน่นอนนะครับ เป็นตัวที่ให้พลังงานกับร่างกาย J-Coffee นอกจากเป็นกาแฟแล้วนะครับ ยังให้พลังงานกับร่างกายมากมายเลยนะครับ อันที่สองนะครับ เป็นเรื่องของการช่วยในเรื่องผิวนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะไปไหน ใครอยากจะมีผิวขาวใสวิ้งวิ้งเนี่ยต้องบอกว่า J-Coffee ช่วยได้ แล้วข้อที่ 3สำคัญที่สุดคือ หลายคนอยากจะสุขภาพดี ดูแบบผิวเนียนกระชับ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้ J-Coffee แตกต่างกับกาแฟยี่ห้ออื่น เรามีการคัดสรรเมล็ดพันธุ์นะครับ กาแฟอย่างดีเลยครับ หอมกลุ่น เอามาคั่วบดนะครับ อันที่ 2 คือมีสารของโปรตีนนะครับ จากนมถั่วเหลืองโดยตรง อันที่ 3 ต้องบอกว่าผมเองชอบตรงจุดนี้ คงเคยได้ยินคำว่าอิลาสตินคอลลาเจนนะครับอิลาสตินคอลลาเจนซึ่งอยู่ใต้ผิวหนังเรา แต่ เรามีการเติมสารนะครับ คือมี คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก แล้วตรงนี้ช่วยครับ ช่วยในการสร้างอิลาสตินคอลลาเจนในผิวหนังเรา ช่วยทำให้ผิวเราเต่งตึงนะครับ แล้วก็ดูเรียบเนียนขึ้น นอกจากนั้นนะครับ ยังมีกลูต้าไทโอน ปกติเราก็ไปฉีดใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้บอกว่ากลูต้าไทโอนเราอยู่ในกาแฟครับ ซึ่งทำให้ผิวเราเนี่ยสวยใสและดูเต่งตึงขึ้น แล้วตัวกลูต้าไทโอนยังไม่พอนะครับ ยังมีแมงกานีส ซึ่งแมงกานีสเนี่ยมันจะเป็นตัวแร่ เป็นตัวเกลือแร่วิตามินนะครับ ซึ่งเอาเข้าไปในร่างกายเนี่ยสามารถทำให้ร่างกายเนี่ยมีการสื่อสารทั้งระบบสมองประสาทแล้วก็ร่างกายอย่างดีแล้วก็ยังมีโครเมียมนะครับ ในขบวนการเผาผลาญเราเนี่ยโครเมียมเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญมากเลยครับ ซึ่งช่วยในระบบการเผาผลาญร่างกายทำให้เราผิวกระชับ denser ขึ้นนะครับ แล้วก็หุ่นเพรียวกระชับ นอกจากนี้นะครับมีวิตามิน B12 ซึ่ง B12 เนี่ยช่วยส่งเสริมในเรื่องของเซลล์ประสาทนะครับ เซลล์สมองแล้วก็กล้ามเนื้อทำให้เซลล์ประสาทสมองกล้ามเนื้อเนี่ยประสานงานกันทำได้อย่างดี แล้วช่วยในการที่จะสร้างเม็ดเลือดนะครับ นอกจากนี้มีวิตามิน B6 เป็นตัวที่สำคัญในการที่จะสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับ ตรงนี้บอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเลือดเนี่ย B6 เนี่ยช่วยได้เลย และที่สำคัญนะครับ มีสารที่ทดแทนความหวานที่เรียกว่าซูคราโรสนะครับ ตรงนี้บอกว่าเป็นสารที่ทดแทนความหวานธรรมชาติ ไม่ให้พลังงานกับร่างกายครับ แล้วไม่ก่อให้เกิดมะเร็ง ไม่มีสารกันเสียการบูดนะครับ เพราะฉะนั้นเราทานแบบสบายใจมากๆเลยนะครับ เราเป็น 3 in 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชงใส่น้ำ 100 มิลลิลิตรได้เลยนะครับ หลังจากละลายเรียบร้อยแล้วก็สามารถดื่มได้ทั้งร้อนและเย็นนะครับ บอกเลยนะครับว่า J-Coffee เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลรักสุขภาพอย่าง